สถานีวิทยุกระจายเสียงแห่งประเทศไทย 70 สถานีทั่วทุกภูมิภาค เสนอรายการ ใต้ร่มพระบารมี พระพันปีหลวง
สวัสดีค่ะ ขอต้อนรับทุกท่านเข้าสู่รายการใต้ร่มพระบารมีพระพันปีหลวง รายการนี้เพื่อน้อมรำลึกในพระมหากรุณาธิคุณ สมเด็จพระนางเจ้าสิริกิติ์ พระบรมราชินีนาถ พระบรมราชชนนีพันปีหลวง รวมไปถึงโครงการพระราชดำริต่างๆ ที่ยังคงสร้างคุณประโยชน์แก่ประชาชนทั่วประเทศตราบจนทุกวันนี้ ดิฉันจิราพรชินทงอ
ดิฉันอุไรลักษณ์จุลนีค่ะ
ซึ่งเราทั้งสองคนเป็นผู้ดำเนินรายการค่ะ รายการนี้ออกอากาศทุกวันจันทร์ถึงศุกร์เวลา 16:30 น.ถึง 17 น.ทางสถานีวิทยุกระจายเสียงแห่งประเทศไทยทั่วประเทศค่ะ
ในช่วงแรกของรายการค่ะจะพาคุณผู้ฟังทุกท่านเข้าสู่ช่วงภาพเก่าเล่าเรื่องติดตามเรื่องราวของสมเด็จพระนางเจ้าสิริกิติ์พระบรมราชินีนาถพระบรมราชชนนีพันปีหลวงเสด็จพระราชดำเนินไปทรงเยี่ยมราษฎรณบ้านสร้างค้ออำเภอกุดบากจังหวัดสกลนครเมื่อวันที่ 9 พฤศจิกายน 2526 ในโอกาสนั้นราษฎรได้นำปีกแมลงทับมาทูลเกล้าทูลกระหม่อมถวายซึ่งพระองค์ทรงประทับพระราชฤทัยในความงามที่มีความเลื่อมพลายและมีสีสันที่หลากหลายทั้งสีเขียวสีน้ำเงินและสีออกทองแดง จึงทรงมีพระราชดำริให้นำวัสดุธรรมชาตินี้มาสร้างสรรค์ในงานหัตถศิลป์อย่างเช่นงานปักมือทรงโปรดเกล้าโปรดกระหม่อมให้ใช้ปีกแมลงทับที่ตัดเป็นชิ้นเล็กๆมาปักบนผืนผ้าแทนการใช้ลูกปัดหรือเลื่อมเพื่อสร้างมิติและความงามที่คงทน มีการนำมาประยุกต์ใช้ในการตกแต่งเครื่องประดับและงานประติมากรรมเช่นการนำปีกแมลงทับมาตัดเป็นเส้นเล็กๆติดแทนขนนกบนตัวนกไม้แกะสลักหรือใช้สอดสลับร่วมกับย่านลิเภาจนกลายเป็นงานศิลปะชิ้นสำคัญที่ขึ้นชื่อของมูลนิธิส่งเสริมศิลปาชีพ พระราชกรณียกิจเหล่านี้ค่ะไม่เพียงแต่เป็นการสร้างสรรค์งานหัตถศิลป์ไทยในรูปแบบใหม่แต่ยังเป็นการชุบชีวิตจากวัสดุท้องถิ่นให้กลายเป็นอัญมณีที่มีชีวิตซึ่งช่วยสร้างอาชีพและรายได้เสริมให้แก่ชาวบ้านในพื้นที่ค่ะ
ช่วงภาพเก่าเล่าเรื่อง
อัญมณีแห่งพงไพร สายใยแห่งพระเมตตา ตามรอยพระราชกรณียกิจ ณ บ้านสร้างค้อ จังหวัดสกลนคร เมื่อวันที่ 9 พฤศจิกายน พุทธศักราช 2526 คือวันที่จารึกไว้ในดวงใจของชาวบ้านสร้างค้อ อำเภอกุดบาก จังหวัดสกลนคร เมื่อสมเด็จพระนางเจ้าสิริกิติ์ พระบรมราชินีนาถ พระบรมราชชนนีพันปีหลวง เสด็จพระราชดำเนินไปทรงเยี่ยมราษฎรในพื้นที่ห่างไกล ท่ามกลางบรรยากาศแห่งความจงรักภักดีนั่นเอง ทรงทอดพระเนตรเห็นความงามอันน่าอัศจรรย์ที่ธรรมชาติรังสรรค์ไว้ ในวันนั้น ราษฎรได้นำปีกแมลงทับ สีเขียวมรกตเลื่อมพลาย มาทูลเกล้าทูลกระหม่อมถวาย ด้วยสายพระเนตรอันยาวไกล และพระอัจฉริยภาพทางศิลปะ ทรงประทับพระราชฤทัยในความงามที่เปลี่ยนเฉดสีไปตามมุมกระทบของแสง ทั้งสีเขียวปีกแมลงทับ สีน้ำเงินเข้ม และสีทองแดง ทรงมองเห็นคุณค่าที่ซ่อนอยู่ในวัสดุจากท้องถิ่น จึงมีพระราชดำริให้นำปีกแมลงทับเหล่านี้มาสร้างสรรค์เป็นงานศิลป์ พระองค์ทรงโปรดเกล้าโปรดกระหม่อมให้ส่งเสริมการนำปีกแมลงทับมาตัดแต่งอย่างประณีต เพื่อใช้ประดับในงานปักผ้าศิลปาชีพ แทนการใช้ลูกปัดหรือเลื่อมพลาสติกจากต่างประเทศ และทรงนำความงามจากพงไพรมาประดิษฐ์เป็นอัญมณีบนผืนผ้า สร้างเอกลักษณ์ที่โดดเด่นให้แก่ฉลองพระองค์และงานหัตถศิลป์ไทย จนเป็นที่เลื่องลือไปทั่วโลกผ่านผลงานในพิพิธภัณฑ์ศิลป์แผ่นดิน ยิ่งไปกว่านั้น พระราชกรณียกิจนี้ไม่ใช่เพียงแค่การสร้างความงาม แต่คือการสร้างชีวิตและรายได้ให้แก่ราษฎร ทรงสอนให้ชาวบ้านรู้จักเห็นคุณค่าของสิ่งรอบตัว ทรงย้ำให้เก็บเฉพาะปีกจากแมลงที่ตายแล้วตามธรรมชาติ เพื่อให้มนุษย์และป่าพึ่งพากันอย่างยั่งยืน ดังแนวทางของมูลนิธิส่งเสริมศิลปาชีพ จากวันนั้นจนถึงวันนี้ ปีกแมลงทับจึงไม่ได้เป็นเพียงแค่ชิ้นส่วนของแมลงป่าอีกต่อไป แต่เป็นสัญลักษณ์แห่งพระมหากรุณาธิคุณที่ส่องประกายระยับอยู่บนผืนแผ่นดินสกลนคร และอยู่ในหัวใจของปวงชนชาวไทยตราบนิรันดร์
ในช่วงนี้เชิญทุกท่านติดตามในช่วงตามรอยพระเมตตาค่ะ แผ่นดินแห่งพระเมตตา โครงการส่งเสริมศิลปาชีพบ้านบ่อเดือน 5 จังหวัดสกลนคร ผลิบานจากความห่วงใยของสมเด็จพระบรมราชชนนีพันปีหลวง ที่ทรงพลิกฟื้นชีวิตราษฎร ท่ามกลางเทือกเขาภูพาน จากวิกฤตความยากลำบาก สู่ความมั่นคงที่ยั่งยืน ในอดีตชาวบ้านประสบปัญหาขาดแคลนที่ดินทำกิน และได้รับผลกระทบจากการอพยพออกจากพื้นที่ป่าต้นน้ำ ตามนโยบายฟื้นฟูทรัพยากรธรรมชาติ ทำให้ราษฎรตกอยู่ในภาวะไร้ที่พึ่ง จากการเสด็จพระราชดำเนินเยือนพื้นที่ในปี 2535 และการถวายฎีกาของราษฎร ทรงมีพระราชดำริให้จัดตั้ง โครงการหมู่บ้านป่าไม้บ้านบ่อเดือน 5 เพื่อมอบที่อยู่อาศัย และที่ดินทำกิน แก่ครอบครัวที่ได้รับผลกระทบโดยเร่งด่วน ส่งต่อยอดการพัฒนาสู่ โครงการส่งเสริมศิลปาชีพ เพื่อส่งเสริมกลุ่มหัตถกรรมพื้นบ้าน ทั้งการทอผ้า งานจักสาน และงานไม้ สร้างอาชีพที่เปี่ยมด้วยความภาคภูมิใจ และรายได้ที่มั่นคง ปัจจุบัน บ้านบ่อเดือน 5 เติบโตเป็นชุมชนต้นแบบที่สืบสานแนวทางศิลปาชีพอย่างเข้มแข็ง สะท้อนถึงสายธารแห่งพระเมตตา ที่ยังคงหล่อเลี้ยงชีวิตชาวสกลนครให้งอกงามอย่างยั่งยืน
ช่วงตามรอยพระเมตตา
ท่ามกลางเทือกเขาภูพานอันกว้างใหญ่ บ้านบ่อเดือน 5 จังหวัดสกลนคร คือหนึ่งในชุมชนที่มีเรื่องราวงดงามที่สุดแห่งหนึ่งของภาคอีสาน เพราะทุกก้าวของการพัฒนาเริ่มต้นจากพระเมตตาอันหาที่สุดมิได้ ของสมเด็จพระนางเจ้าสิริกิติ์ พระบรมราชินีนาถ พระบรมราชชนนีพันปีหลวง ทรงมอบความหวังและทางออกให้ชาวบ้านที่เคยประสบความยากลำบากจากการขาดแคลนที่ดินทำกินและการฟื้นฟูผืนป่า ย้อนกลับไปในช่วงกว่า 30 ปีก่อน เมื่อภาคอีสานเผชิญภัยแล้งหนัก ป่าต้นน้ำถูกบุกรุกจนเสื่อมโทรม ชาวบ้านจำนวนมากต้องเข้าไปทำกินในเขตอุทยานแห่งชาติภูพาน เพราะไม่มีทางเลือก การปราบปรามการบุกรุกป่าทำให้ราษฎรต้องอพยพออกจากพื้นที่ต้นน้ำจำนวนมาก และประสบความเดือดร้อนอย่างที่สุด ปี 2535 สมเด็จพระบรมราชชนนีพันปีหลวง เสด็จพระราชดำเนินมายังบ้านบ่อเดือน 5 พระองค์ทอดพระเนตรเห็นความทุกข์ยากของประชาชนที่ขาดโอกาส ไม่มีที่ดินทำกิน และกำลังจะไร้ที่พึ่ง นางหนูเจน อภัยแสน ราษฎรบ้านบ่อเดือน 5 เล่าให้ฟังว่า ชาวบ้านได้กราบบังคมทูลถวายฎีกาขอพระราชทานความช่วยเหลือ ด้วยพระเมตตาอันยิ่งใหญ่ พระองค์รับสั่งให้หน่วยงานที่เกี่ยวข้อง หาทางบรรเทาความเดือดร้อนของประชาชนโดยด่วน นั่นคือจุดเริ่มต้นของการจัดตั้ง โครงการหมู่บ้านป่าไม้บ้านบ่อเดือน 5 เพื่อรองรับครอบครัวที่ต้องอพยพจากเขตป่าไม้ ให้มีที่อยู่ มีที่ทำกิน และมีชีวิตใหม่ที่มั่นคงขึ้น
ออกจากคำเพิ่มเลยมาอยู่ เขาก็มาไล่แม่นบ่มาไล่ว่าบ่ให้อยู่ บ่ให้อยู่เพิ่นก็เลย มาตั้งให้อยู่ก็อีสานเขียวบ่เขามาตอนแรก อีสานเขียวป่าไม้อีสานเขียวเขามาก็มาตั้งให้อยู่บัดนี้ก็ เจ้านายหรืออันพระพันปีนี่ล่ะเพิ่นก็เลย เข้ามาพร้อมนะ
เพิ่นรับรู้รับเรื่อง
จ้ารับรู้รับเรื่องแล้วก็เพิ่นก็เลยมา
จากรากฐานแห่งพระเมตตานี้ได้ต่อยอดเป็นโครงการส่งเสริมศิลปาชีพบ้านบ่อเดือน 5 ชุมชนเริ่มรวมกลุ่มทำงานร่วมกันอย่างเข้มแข็งพัฒนาหัตถกรรมพื้นบ้านการทอผ้าจักสานงานไม้และผลิตภัณฑ์จากทรัพยากรธรรมชาติกลายเป็นอาชีพที่สร้างรายได้และสร้างความภาคภูมิใจให้คนในพื้นที่
ก็รู้สึกดีใจอยู่จ้ะเพิ่นมีงานมาให้ทำเนาะเลี้ยงลูกเลี้ยงเต้าจนคือยายนี่ก็มีลูกสาวผู้นึงเขาก็ทอผ้าไหมเขาประกวดคือกันจนได้สร้างบ้านยายดีใจที่ได้ เฮ็ดน้ำเพิ่นที่เพิ่นให้เฮ็ดนี่ก็คือจนได้สร้างบ้านสร้าง เฮียนมาจนได้ป่านนี้ละจ้ะแล้วก็มีฝีไม้ลายมือก็ได้สอนผู้สอนคนก็ ดีอยู่จ้ะยายก็สอนไปแบบนั้นละจ้ะ สายที่สอนไปก็เลยก็ให้ระลึกถึงเพิ่นที่เพิ่นให้ความรู้ของเฮามา
บ้านบ่อเดือน 5 จังหวัดสกลนครจึงเปรียบเสมือนเมล็ดพันธุ์แห่งความหวังที่เติบโตงอกงามอยู่ท่ามกลางเทือกเขาภูพานสืบสานแนวทางศิลปาชีพและคอยย้ำเตือนให้คนไทยตระหนักถึงพระมหากรุณาธิคุณอันไม่มีประมาณตราบจนวันนี้ อภิชาติ หานโกย สวท.สกลนคร เรียบเรียงและนำเสนอ
สำหรับในช่วงต่อไปค่ะติดตามพิพิธภัณฑ์บ้านป้าทุ้มป้าไทยที่บ้านหนองแค่อำเภอโคกศรีสุพรรณจังหวัดสกลนครพิพิธภัณฑ์แห่งนี้ค่ะจัดตั้งขึ้นเพื่ออนุรักษ์และเผยแพร่ความทรงจำรวมทั้งภูมิปัญญาการทอผ้าไหมมัดหมี่ของชาวบ้านหนองแค่ซึ่งเริ่มต้นจากพระมหากรุณาธิคุณของสมเด็จพระนางเจ้าสิริกิติ์พระบรมราชินีนาถพระบรมราชชนนีพันปีหลวงที่มีพระราชประสงค์สนับสนุนการฟื้นฟูผ้าไหมไทยในช่วงสานต่อพระราชปณิธานค่ะ
ช่วงสานต่อพระราชปณิธาน
เดิมชาวบ้านหนองแค่เกือบทุกหลังคาเรือนมีการทอผ้าไหมไว้สวมใส่ตามประสาชาวบ้านในชนบทมาตั้งแต่รุ่นปู่ย่าตาทวดสืบต่อกันมาจนถึงรุ่นลูกรุ่นหลานเป็นความโชคดีของชาวบ้านหนองแค่ที่ในปีพุทธศักราช 2518 สมเด็จพระนางเจ้าสิริกิติ์พระบรมราชินีนาถพระบรมราชชนนีพันปีหลวง ได้เสด็จพระราชดำเนินมาที่โรงเรียนร่มเกล้าอำเภอโคกศรีสุพรรณจังหวัดสกลนคร พระองค์ท่านได้ทอดพระเนตรเห็นผ้าไหมที่คุณยายไทยยายทุ้มได้สวมใส่เพื่อรับเสด็จพระองค์ท่าน ด้วยความจงรักภักดีและสำนึกในพระมหากรุณาธิคุณและหวังชื่นชมพระบารมีของพระองค์ท่านตามประสาชาวบ้านในชนบท สมเด็จพระนางเจ้าสิริกิติ์พระบรมราชินีนาถพระบรมราชชนนีพันปีหลวงทรงสนพระราชฤทัยผ้าไหมและตรัสถามยายไทยยายทุมว่า ผ้าไหมสวยดีที่บ้านมีอีกไหมอยากให้ทอไว้มากๆเดี๋ยวจะไปซื้อ ทำให้คุณยายไทยยายทุ้มปลื้มปิติในพระเมตตาที่มีให้กับราษฎรชาวบ้านยากจน ปีพุทธศักราช 2521 สมเด็จพระนางเจ้าสิริกิติ์พระบรมราชินีนาถพระบรมราชชนนีพันปีหลวงเสด็จพระราชดำเนินมาที่บ้านของคุณยายไทยจริงๆ โดยไม่มีใครรู้มาก่อนถึงการเสด็จมาของพระองค์ท่าน เป็นเหมือนกับความฝันคุณยายไทยยายทุ้มเป็นเพียงราษฎรยากจน บ้านหลังเก่าใกล้ผุพัง มีบุญได้รับเสด็จสมเด็จพระนางเจ้าสิริกิติ์พระบรมราชินีนาถพระบรมราชชนนีพันปีหลวงพระผู้เป็นแม่หลวงของแผ่นดินโดยที่ท่านต่างสำนึกในพระมหากรุณาธิคุณอย่างหาที่สุดมิได้ ต่อมาในเดือนพฤศจิกายนพุทธศักราช 2522 พระบาทสมเด็จพระบรมชนากาธิเบศรมหาภูมิพลอดุลยเดชมหาราชบรมนาถบพิตร สมเด็จพระนางเจ้าสิริกิติ์พระบรมราชินีนาถพระบรมราชชนนีพันปีหลวง สมเด็จพระกนิษฐาธิราชเจ้ากรมสมเด็จพระเทพรัตนราชสุดาสยามบรมราชกุมารี เสด็จมาเยี่ยมราษฎรชาวบ้านหนองแค่ตำบลตองโขบอำเภอโคกศรีสุพรรณจังหวัดสกลนคร นับว่าเป็นพระมหากรุณาธิคุณอย่างยิ่ง
121นี่คือพระพันปีเนี่ยเสด็จมาเปิดโรงเรียนร่มเกล้าคุณยายไทยก็ใส่ผ้าไหมไปรับเสด็จ พระพันปีก็เลยมองเห็นผ้าไหมคุณยายไทยก็เลยเข้าไปทักถามซื้อว่าขายให้ได้ไหม คุณยายไทยก็บอกว่าใส่มาผืนเดียวขายให้บ่ได้แล้วแล้วก็ว่านี้แล้วพระพันปีก็เลยถามว่าแล้วที่บ้านเนี่ยมีอีกไหม คุณยายไทยก็บอกว่าถ้าอยากได้ให้ไปเอาที่บ้าน
สมเด็จพระนางเจ้าสิริกิติ์พระบรมราชินีนาถพระบรมราชชนนีพันปีหลวง ทรงถามไถ่ทุกสุขของราษฎรอย่างใกล้ชิด และที่นี่พระองค์ทรงฟื้นฟูการปลูกหม่อนเลี้ยงไหมพันธุ์พื้นเมืองของไทยและการทอผ้าไทย ทรงรับราษฎรบ้านหนองแค่ไว้เป็นสมาชิกในโครงการศิลปาชีพ เพื่อให้มีรายได้เสริมจากการทอผ้า
พระราชินีจะบอกคุณยายไทยว่าคุณยายไทยเป็นครู ผ้าไหมเป็นครูคนแรกของพระราชินี ถ้าไม่มีคุณยายไทยจะไม่มีผ้าไหมเหมือนทุกวันนี้ที่คำของเพิ่นตัดออกมา ยายไทยนี่เป็นตัวอย่างแบบอย่างในหมู่บ้านเฮาแล้วเฮาก็ไปพาเรียนแล้วก็สอนลูกสอนหลานต่อมา ก็เลยเอายายไทยนี่ เฮาจังบ่ได้ไป
ทำงานต่างจังหวัดต่างหมู่บ้านหรือทำงานอยู่ในบ้านเฮาถึงสิได้รายได้น้อยก็จริงเพราะเฮาต้องอยู่ในบ้าน ก็เลยได้ปลูกหม่อนเลี้ยงไหมมา มีความผูกพันกับคุณยายไทยมากเพราะว่าเราเป็นคนต้นแบบให้พวกเราถ้า เราบ่สอน เราบ่ได้ไปรับเสด็จพระราชินีพระพันปีเห็นผ้าเฮาก็จังบ่ได้ทอผ้าไหมเหมือนทุกวันนี้ล่ะ
จนกระทั่งปีพุทธศักราช 2535 บ้านหนองแค่ได้รับแต่งตั้งเป็นหมู่บ้านตามโครงการพระราชดำริและได้รับการส่งเสริมอาชีพการทอผ้าไหม จากนั้นเป็นต้นมาทำให้บ้านหนองแค่เป็นที่รู้จักของผู้คนมากมายด้านการทอผ้าไหมและกลายเป็นจุดเริ่มต้นของการจัดตั้งกลุ่มทอผ้าไหมบ้านหนองแค่ในปีพุทธศักราช 2536 พิพิธภัณฑ์จัดแสดงทั้งผ้าไหมโบราณผ้าไหมที่ทรงเคยพระราชทานรวมถึงกระบวนการทอผ้าตั้งแต่การเลี้ยงไหมจนถึงการปักและย้อมสีเพื่อให้เป็นแหล่งเรียนรู้สำหรับประชาชนทั่วไปนักเรียนและนักท่องเที่ยวโดยเปิดให้เข้าชมทุกวันตั้งแต่ช่วงเวลา 9 นาฬิกาถึง 16 นาฬิกาโดยไม่เสียค่าเข้าชม
ในช่วงท้ายนี้นะคะ ข่าวการจัดกิจกรรมเทิดพระเกียรติรวมดวงใจชาวสกลนคร แปรอักษรรำลึกถึงพระมหากรุณาธิคุณ สมเด็จพระนางเจ้าสิริกิติ์พระบรมราชินีนาถพระบรมราชชนนีพันปีหลวง ในโอกาสครบ 50 วันแห่งการสวรรคต เมื่อวันที่ 12 ธันวาคม 2568 ที่บริเวณสนามหน้าศาลากลางจังหวัดสกลนคร นางลนิดาเหลืองทิติสกุล ผู้ว่าราชการจังหวัดสกลนคร นำพระสกนิกรชาวจังหวัดสกลนครทุกหมู่เหล่า ประกอบด้วยข้าราชการพลเรือน ตุลาการ อัยการ ทหาร ตำรวจ องค์กรปกครองส่วนท้องถิ่น และภาคประชาชน รวมดวงใจแสดงความอาลัย ด้วยความจงรักภักดี ร่วมกิจกรรมแปรอักษร พระนามาภิไธย สก.และหัวใจสองดวง เพื่อรำลึกถึงพระมหากรุณาธิคุณของสมเด็จพระนางเจ้าสิริกิติ์พระบรมราชินีนาถพระบรมราชชนนีพันปีหลวง ในโอกาสครบ 50 วัน ปัญญาสมวานแห่งการสวรรคต โดยผู้ว่าราชการจังหวัดสกลนครนำทุกภาคส่วนถวายความเคารพ กล่าวถวายความอาลัยและยืนสงบนิ่ง เบื้องหน้าพระฉายาลักษณ์ สมเด็จพระนางเจ้าสิริกิติ์พระบรมราชินีนาถพระบรมราชชนนีพันปีหลวง เป็นเวลา 93 วินาที จากนั้นผู้ร่วมพิธีร่วมแปลอักษร โดยเริ่มจากการแปลอักษรคนที่จะเห็นเป็นสัญลักษณ์สอเสือสีดำ กอไก่ สีขาว และดวงใจสองดวง ขอบสีดำ ต่อด้วยการแปลอักษรเทียนที่ส่องสว่าง เปรียบเสมือนการรวมดวงใจของชาวจังหวัดสกลนคร ที่พระองค์ทรงเป็นดั่งแสงแห่งความดีงาม ที่ส่องนำใจปวงชนชาวไทยตราบนิรันดร์ และผู้ร่วมพิธีได้ร่วมร้องเพลงความฝันอันสูงสุด และเพลงสรรเสริญพระบารมี ด้วยเสียงอันดังกึกก้อง เพื่อรำลึกถึงพระมหากรุณาธิคุณของพระองค์ ที่มีต่อชาวจังหวัดสกลนครอย่างหาที่สุดมิได้
ที่บริเวณสนามหน้าศาลากลางจังหวัดสกลนคร นางรณิดาเหลืองทิติสกุล ผู้ว่าราชการจังหวัดสกลนคร รวมพลังชาวจังหวัดสกลนคร ประกอบด้วยข้าราชการพลเรือน ตุลาการ อัยการ ทหาร ตำรวจ องค์กรปกครองส่วนท้องถิ่น และภาคประชาชน ร่วมกิจกรรมแปลอักษร แสดงออกถึงความจงรักภักดี ต่อสถาบัน ชาติ ศาสนา พระมหากษัตริย์ พร้อมส่งกำลังใจให้ทหารกล้าทุกนายที่ยืนหยัดปกป้องผืนแผ่นดินไทย
โดยผู้ว่าราชการจังหวัดสกลนครครับได้นำทุกภาคส่วนถวายความเคารพ เปิดกรวยกระทงดอกไม้ธูปเทียนแพถวายราชสักการะเบื้องหน้าพระบรมฉายาลักษณ์พระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวและสมเด็จพระนางเจ้าพระบรมราชินีพร้อมยืนสงบนิ่งเป็นเวลา 93 วินาทีแสดงถึงความอาลัยถวายแด่สมเด็จพระนางเจ้าสิริกิติ์พระบรมราชินีนาถพระบรมราชชนนีพันปีหลวง จากนั้นผู้ว่าราชการจังหวัดสกลนครและผู้เข้าร่วมพิธีได้ร่วมแปลอักษรโดยเริ่มจากการแปลอักษรคนที่จะเห็นเป็นภาพของธงชาติไทย2ผืนนะครับพร้อมด้วยหัวใจสีชมพู2ดวงและมีการแปลอักษรนะครับเป็นคำว่าสกลนครสีดำอยู่ตรงกลางนั่นเองครับ ต่อด้วยการแปลอักษรเทียนที่ส่องสว่างและร่วมกันร้องเพลงความฝันอันสูงสุดเพลงบ้านเกิดเมืองนอนและเพลงสรรเสริญพระบารมีอันเปรียบเสมือนการรวมพลังของชาวสกลนครที่ได้ร่วมกันแสดงความจงรักภักดีต่อชาติศาสนาพระมหากษัตริย์พร้อมส่งกำลังใจให้กับทหารกล้าทุกนายเพื่อยืนหยัดคู่ผืนแผ่นดินไทยของเราครับ
สวยงามมากๆเลยนะคะ แสดงออกถึงความเข้มแข็งนะคะของชาวสกลนครนะคะที่มาร่วมแสดงออกนะคะผ่านกิจกรรมแปลอักษรนะคะซึ่ง
ถูกต้องครับ
สวยงามมากคือมีทั้งในเวอร์ชั่นกลางวันนะคะก็จะเป็นภาพธงชาติไทยพร้อมกับหัวใจสีชมพู2ดวงนะคะแล้วก็ตรงกลางนะคะก็จะเป็นคำว่าสกลนครนะคะซึ่งที่คุณผู้ชมเห็นนะคะก็คือเป็นเหล่าประสบนิกรนะคะของชาวจังหวัดสกลนครนี่แหละค่ะที่เป็นการถวายความอาลัยนะคะแด่สมเด็จพระพันปีหลวงด้วยนะคะรวมไปถึงเป็นการส่งกำลังใจให้กับทหารกล้าทุกนายที่ยืนหยัดปกป้องผืนแผ่นดินไทยจากชาวสกลนครค่ะ
ครับ ครับผม ใช่ครับ
ถึงเวลาส่งนางฟ้ากลับสวรรค์ ที่แห่งนั้นงามดังฝันคู่ควรเทพธิดา สู่สวรรค์สู่ยังวิมานที่ปลายขอบฟ้า ก้มกราบอำลา ด้วยน้ำตาอาลัย ท่านลงมาจากบนฟ้า จากสวรรค์ เติมความฝันต่อชีวิตผู้คนทั้งไกลไกล สุดเหนื่อยล้า อุทิศชีวาเพื่อคนที่ยากไร้ เป็นภาพในใจไม่ลืมทุกอย่างที่ท่านทำจากวันนี้ กลับสู่ฟ้าเดิมๆและคงไม่มีภาพเดิมที่เคยได้เห็นได้จำไม่มีอีกแล้วนางฟ้าองค์เดิมท่องดินและถิ่นน้ำแต่ภาพทรงจำ ไม่มีวันเลือนลบหายไป ถึงเวลาส่งนางฟ้า กลับสวรรค์ ที่แห่งนั้นงามดังฝันและดูสุดแสนไกล ยามคิดถึง ให้คิดทำดีร่วมมีร่วมจุดหมาย นางฟ้าไกลๆท่านคงยังอยู่ข้างๆเรา ถึงเวลาส่งนางฟ้า กลับสวรรค์ ที่แห่งนั้นงามดังฝันคู่ควรเทพธิดา สู่สวรรค์ สู่ยังวิมานที่ปลายขอบฟ้า ก้มกราบอำลา ด้วยน้ำตาอาลัย ท่านลงมาจากบนฟ้า จากสวรรค์ เติมความฝันต่อชีวิตผู้คนทั้งไกลไกล สุดเหนื่อยล้า อุทิศชีวาเพื่อคนที่ยากไร้ เป็นภาพในใจไม่ลืมทุกอย่างที่ท่านทำจากวันนี้ กลับสู่ฟ้าเดิมๆและคงไม่มีภาพเดิมที่เคยได้เห็นได้จำไม่มีอีกแล้วนางฟ้าองค์เดิมท้องดินและถิ่นน้ำแต่ภาพทรงจำ ไม่มีวันเลือนลบหายไป ถึงเวลาส่งนางฟ้ากลับสวรรค์ ที่แห่งนั้นงามดังฝันและดูสุดแสนไกล ยามคิดถึง ให้คิดทำดีร่วมมีร่วมจุดหมาย นางฟ้าไกลๆท่านคงยังอยู่ข้างๆเรา ที่แห่งนั้นงามดังฝันและดูสุดแสนไกล ยามคิดถึง ให้คิดทำดีร่วมมีร่วมจุดหมาย นางฟ้าไกลๆท่านคงยังอยู่ข้างๆเรา นางฟ้าองค์เดิม ท่านคงยังอยู่ข้างๆเรา
และทั้งหมดนี้ค่ะคือรายการใต้ร่มพระบารมีพระพันปีหลวงทุกท่านสามารถติดตามรับฟังได้ทุกวันจันทร์ถึงวันศุกร์ในช่วงเวลา 16:30 น.ถึง 17 น.ทางสถานีวิทยุกระจายเสียงแห่งประเทศไทยทั่วประเทศดิฉันอุไรลักษณ์จุลนี
ดิฉันจิราพรชินง้อผู้ดำเนินรายการเราทั้งสองคนสวัสดีค่ะ
สถานีวิทยุกระจายเสียงแห่งประเทศไทย 70 สถานีทั่วทุกภูมิภาค เสนอรายการ ใต้ร่มพระบารมี พระพันปีหลวง